ความรักบทเพลงที่เพราะที่สุดตลอดกาลหนึ่งผลงานของจิรพรรณ อังศวานนท์ที่ยังคงอยู่ในใจเสมอ
รักคือคำ
โชว์สดๆในรายการ
คำนี
Open Eyes by มาดามนัน
้
สัปดาห์นี้
รักคือความอดทนทุกอย่าง จริงใจให้กัน
พร้อมเปิดใจศิลปินระดับตำนานที่เคยโด่งดังจากผลงานชั้นครู
รักคือความเข้าใจ
ก็อยากจะนำเสนอเพลงที่ ผลงานที่คนไม่เคยได้ยินมากกว่าแต่ถามว่าเพลงที่ยังไม่เคยได้ยินเนี่ยไม่
รัก
ยังมีอีก
ฟังบ้างเหรอ
แล้วเพลงประจำตัวแต่ละท่านนี่จะได้ฟังไหมทนได้ทนไปมีไหม
อภัยให้กัน
กับอีกหลายบทเพลงของคอนเสิร์ต ชีวิตเพื่อดนตรี 50 ปี
ตะวั
จิรพรรณ อังศวานนท์
น
ไม่มีพี่จิก็ไม่มีผมวันนี้
เป็นนักแต่งเพลงที่ใช้ถ้อยคำที่ทั้งอบอุ่นทั้งเป็นความมีกวี
อย่าพลาดชมในรายการ Open Eyes by มาดามนัน อังคารที่ 22 กันยายนนี้ บ่ายโมงครึ่งทาง Nation TV 22 และ 32